เลย
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see.
ตัวน้ำ เกลือ
Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab.
อิน ซีอินซี ไอ้
I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack.
ได้แล้วอินซี
I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.
มองไปมาแล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย โอ้โห
โอ้โห
เนี่ย
เฮ้ยมึงกล้วย
ไม่ก็
If I could see my dreams, make things right, 'cause I'll do anything to make what I want a reality. Don't let go. Don't let go.
ใจก็ได้เว้ย เป็นตัวเดียว ได้เว้ย
เดี๋ยวเรือทำไรอ่ะพี่
ได้เว้ยรอบลำเว้ย
สวัสดีครับวันนี้โอนักล่าครับ
วันนี้ออกมารันไตเอ็ม
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day.
ใหญ่ด้วยอ่ะค่อยดึงไหม
ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย
ปลาอ๋อหมึกหมึก
มึงสิจะปลา
ไปพี่เก็บขึ้นก่อนเดี๋ยวเอาไปทิ้งเกาะ
เดี๋ยว
ไม่ค่อยดึง
แล้วเดี๋ยวเย็นไปรับ
อย่า
ดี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 
กูรู้แล้วกูจะทิ้งใคร
ดีไง
ขอบใจมากใส
พี่เต้บอกรอมานานแล้วด้วยแบบนี้
ใหญ่ด้วย แม่งดึงหน้าทิ่มเลย
ใหญ่
เอ้ยอยู่ดิ
อ้าวไปไหนเต้ย
มองไม่เห็นเลยคันนี้
เฮ้ยได้หน้าได้เว้ย
เย่เย่เย
เบลเลอร์เลย
่
เดี๋ยวของพี่ก็จับต่อ จะจับเลี้ยงอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โหแบบไอ้เหี้ยเต็มเรือเลย
มันได้250ดำซะแล้ว
โอ้พี่สายเยอะจังวะ
โอ้หยิบผ้ามาให้ เอาน้ำกูใส่ให้ด้วยดิ มันกินสีแดงว่ะ
เฮ้ยโดน
โอ๊ตก็ได้เว้ยไอ้เหี้ยยกเว้นกูอีกแล้ว
เต้ยตกไปก่อนเลยเดี๋ยวทำเอง
มึงไงตักให้
โอ้ยยังใส่ม่วงอยู่เลยอ่ะติดใจเลยอ่ะ
ค่อยดึงมา ค่อยดึงค่อยดึง
ได้ด้วยพี่เต้ย
เอาขึ้นได้ปะถึงบอกนะตักให้ตักบอกโอ้มาแล้วไอ้เหี้ยขาววอกมาเลยอ่ะ โอ้ยเหี้ยตัวเบลอเลย ให้ดึง
เหนื่อยพี่เต้ยกระดองว่ะ
ขอ
โอ้ยไอ้เหี้ยตัวโลเลยอ่ะ
คู่มันแน่เลยว่ะ
ไหนดูดิโอ๊ตโอ้ใช่
ตักให้ไหม
อ่ะดิ
ตัวตักทีละตัวจะเอาไหวเหรอ
โอ้ยโชฟี่ได้เลยเนี่ยกู
รีบมือต่อ
โอ้ยไซส์ไล่ๆกันว่ะ
คู่ไง
ไม่เกี่ยวดูพี่กันเว้ย
ผสมเป็นหมึกข้างนอกหน่อย
ไอ้โอ๊ตนี่เลย นะครับนี่ของผมได้เร็วได้เร็วได้เร็วดิ
ไซส์กูไม่
ว้าวได้ดีด้วย
อืม เอออันนี้ตัวไหน
นี่ใช้ดีครับ
ไซส์กูเบอร์บี้ไปเลยอะ
ทิปลานไต่เอ็ม
เฮ้ยเดี๋ยวต้องหาสีแดงเว้ย เราต้องเปลี่ยนกระบวนการ
ไต่ก็ได้เห็นไหมเรนโบว์เนี่ยของน้ำแบงค์เนี่ยจิกกี้เนี่ย มันอยู่ที่คนเลยนะไต่นะ
พอมันได้อะไรมันพูดแล้วนะ
เนี่ยเรนโบว์ด้วย
เออ
มันเริ่มคุยได้
ไม่ได้ก็เสียงดังนะมึงอะ
ไม่ได้แล้วเอียรอตั้งนานเลยนี่แต่เช้าเนี่ย มาถึงใหญ่ด้วยพี่เต้ยใหญ่ด้วย
เอาตักนะ
เย็บเป็ดโอ
นั่นไง
โอ้้
ย
ยโทษทีพี่
ใหญ่ด้วย โอ้โห
ใหญ่ดิดูหมึกเนี่ยเต็มลำเลย
แลมโบแลมโบเนี่ยแลมโบของน้ำแบงค์จิกกี้ ทำไมไปไหนมาเนี่ย
อืม
ต้องกูนำมาแล้วหนึ่ง
ตัวเลยเลย
ใจเย็นนะพี่เดี๋ยวผมเกี่ยวให้
สลัด
ตรงนี้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้สวิงไม่ได้
โอ้โห มันไม่เห็นเลย
เปลี่ยนเว้ย
อย่ายกอย่ายกพี่อย่ายก
เปลี่ยนเว้ย ไอ้สละเว้ย นี่เตยได้แล้วครับโอ้โหสละ
เป็นไงตกปลาเป็นไหม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเคอะไรวะอะไรวะ
ไม่เห็นมีอะไรสักคนเลยอ่ะ หรือเปล่าวะ
เอาระวังพันนะ
พันแล้วหรือเปล่า
ทันแล้ว
พันแล้วจ้า
อยู่เฉย อยู่เฉยอยู่เฉย
ครับปลา
งานสุ่มเฉยเลย
มาก่อนอยู่เฉยอยู่เฉย กลัวขาดไม่อะไรสายเล็กด้วย
อย่ามากัดสายเขา
โอ้วืดวืดวืด ร้อยบึกเลยนะ
โอ้โหใหญ่นี้ใหญ่เว้ยใหญ่กว่าตัวเก่าอีก โอ้โหใหญ่เว้ย
โอ้
ใหญ่เว้ยพี่เต้ยใหญ่ว่ะ
เขาว่ายมาพันสายเขา
โอ้ย
อยู่เฉยกันที
ขึ้นมานิดหน่อย
ของใช้ของ เอาตรงนี้ ดึงข้างซ้ายเลย
โยนมันกลับมา โยนกลับมาเดี๋ยวพันฝั่งนู้น
นั่นเดี๋ยวมันจะมาพันกัน
โอ้มึงเอาพันให้กูตบเลยนะ
มาแล้วครับ
ตลาดตัวน้อย
สีน้ำเงินขอ ไอตัวน้อยก็ดีหน่อยได้นะครับ
เมื่อกี้ของต้องกันน่าจะประมาณไซส์เนี้ย
ปลดก่อนพี่ปลดนี่เดี๋ยว ปลดเบ็ดก่อน
กิน กดไปเนี่ย ระวังอย่าเอามือใกล้ๆนะมึงสะบัดนะ
นี่ผมนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้เหรอ
ปอด
หมุนนี่หมุนนี่หมุนนี่วัดเลยวัดวัด หมุนนี่หมุนขึ้นมา ยังอยู่ปะเนี่ย
เมื่อยแล้ว
หมุนขึ้นมา
เมื่อยแล้วตาย
บอกแล้ว
ดิ้นมาเลย
อืม
ดึงขึ้นมา
นี่หรือเปล่า
เห็นตัวแล้ว ได้อยู่
เนี่ยดึงขึ้นมาสิดึงขึ้นมา
ทำไมมันดูเบาๆอ่ะ
ตัวเล็กเลย
เออมันได้มากเลยทางนั้นอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยหลุด โอ้โหแม่งซัดเสียศูนย์เลย
อีกสักเมตร 10 เมตร โอ้ยเหี้ยแค่เหี้ย
ดูตัวเล็กมากเลยนะเต้ย
เออหมุนขึ้นมาเลยหมุนขึ้นมาเลย หมุนขึ้นมาหมุนขึ้นมา เหนื่อยมาแล้ว
โอ้โห
ขึ้นมาพอ
ตัวอะไรอ่ะ
มีห้างตะเภา
อ้าว
เมื่อกี้แม่งชาร์จตอนน้ำหลุดอย่างเงี้ย
อยากได้โล่ไฟฟ้าเลยเนี่ย
ฮะ
อยากได้โล่ไฟฟ้าแทนเลย
เอ้ยมันจะสนุกอะไร
โอ้ยเหี้ยแค่2 นาที
ค่อยอัดไป ไอ้โอ๊ตแม่ง2 เท่าแล้ววะ เห็นอย่างนี้ไหม
ตัวสวยอยู่ตรงนี้
โอ้ใหญ่อยู่นั่นเนี่ย
เหรอ เอาขึ้นมา
ได้แล้ว
ขึ้นเหรอ
เอาโกโปรจุ่มลงไปถ่ายนี่
ไม่ได้ใส่กล้อง ไม่ได้ใส่ไอ้ฟิล์มมันนี่เคส
เมื่อวานใหญ่สุด9 โล
โอ้ตลาดนี่นะ
เออใช่ใช่ใช่เห็นอันในรูปเริ่มตัวเบลอเลย
โอ้ใหญ่เว้ย
ตัวนี้สวย
พอพีเตอร์เลยอ่ะ
เหรอ
มันคะไซส์ปลา
เหี้ยไม่เอาแล้วไม่เอาสองตัวพอ ไม่เอาละ โอ้ มันเกี่ยวอะไรมาไม่รู้อ่ะ
เกี่ยวหัว โฉบ โดนหัว
เอาไม่ถูกครับผม
อันนี้ เกี่ยวไกด์เลย
เอ้าโดนเบ็ดอีก
โอ้ย
ถือเลยถือ
เฮ้ยใหญ่ครับพอแล้ว2ตัวพอแล้วเมื่อยแล้วครับ4 นาทีโอ้โหอัดคลิป
ระวังระวังตัวเบ็ดระวังตัวเบ็ด
โอ้โห
ถ้าจบจริงต้องสอน
โอ้โหแข็งโป๊กเลยอะ2-4
พอมันน่วมแล้วมันก็เหมือน1-3
แม่ไปใช่ ไม่ขึ้นมาทีวะ
สบายตายลืมไปว่าตัวเองใช้ซ้ายไม่ได้ เหมือนคนตกปลาไม่เป็นอะ
เหรอ
เบิ่มเลย
ขึ้นมาอย่าไปเตย
เบิ่มเลย
ไหนวะ ไหน เหี้ย ไม่ได้วะ กลัวตกน้ำ โอ้ย มาใกล้ๆกล้องเลยพี่ได้ เต็มหน้ากู
เหนื่อยแล้ว หลบไป
เพิ่มเบรกนิดนึงแก๊กนึง เยอะไปเปล่าพี่
ยังหลุดเลยอ่ะ
อ่ะนั่นแหละ
เฮ้ยค่อยดึงไป
พี่ก็อย่าคิดว่ามันลึกดิ
คิดว่าตื้นอ่ะ
ใช่คิดว่าน้ำ3 เมตร 4 เมตร
ไอสารที่แหมกอดช้างน้ำตื้นนะโอ้โห
มันขึ้นอยู่นะ
กินข้าวเสร็จแล้วเหรอ
ยัง
ยังต้องมาดูอีกเนี่ย
ขึ้นมาเป็นช่อนทำไงเนี่ย
ดีเลย
กระชากสายให้ขาดแล้วก็ปล่อยไป
ใจเย็นนะเว้ยเบ็ดเองเล็ก
ไหนว่าไอ้หินไงไอ้สัตว์ ใหญ่ๆด้วย
ตีล่า
โดนอีซีล่าแล้วตายครับโอ้ไปแล้วครับตัวเหี้ย เรียงแล้ว มันชอบเหินเลยนะ
ไม่อยากให้เผลอ
เอาขึ้นยากตัดเอามีดตัดสายไปเลยพี่
เออก็ดีมั้ย เหนื่อยนัก ขายขิงกลับด้วยดูเดโห
เหมือนผมอะกำเดาแตกเลย ค่าบุหรี่อัดปลาล็อกเบสอะ
โอ้โห
เห็นตัวแล้วนะเฮ้ยช่อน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 อัดอยู่เนี่ยเอ้า
โอ้โห
บุหรี่จี้สาย
ต้องอดทน
หน้าเป็นรอยสันกันเป็นเงี้ย
ไม่โดนอะไรโดนดูดิตัวเอง
อินซี
ฮะ
อินซี
อินซีเหรอ
อินซี
เย็ดแค่
นั่นน่ะยาวน่ะ
เฮ้ยสี
อินซีใหญ่ แบ่งด้วยมีแบ่งด้วย
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แต่พี่เต้ยไม่มีพลาดแน่
ไม่ปลาหรอกเต้ยก็เซียนปลาแล้ว
รอดเถอะ
พาขึ้นมาแล้ว
รอดท้องอีก
เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนได้อย่ามันพันสาย
รอดท้องอย่าพี่ตามหน่อย สวยสวย
โอ้อินซีว่ะ ตัวเก่าว่ะ
เดี๋ยวสายอย่างเดียวนะ
จริง
ไม่ได้ต่อลวด
ถ้าตัวเก่ามันก็ต้องมีเบ็ดจิ๊กเกี่ยวอยู่ที่คีบมันอ่ะ
สายเดิมเลย อุ้ยใหญ่ ยกหัวมันยกหัวมัน
อินซีอินซีเอ้ยได้แล้วอินซี
คุณพระ
กิโลตายตัวเนี้ย
หก
หก
เล็กกว่าเอง
มีหกมีเจ็ด
เล็กกว่าตัวเมื่อกี้
สงสัยคู่มันแน่กี้แน่เลยว่ะ
จริงๆมีคู่เหรอ
ดูตัวดิหนัง
ไม่รู้ตามไปก่อนเหมือนหมึกอ่ะ
โอ้หนัก
เออ
เฮ้ย ไม่เห็นหมดแรงเลย ทำอะไรเนี่ย
อ่อนนะ โอ้ย
อันนี้ขิงเหนียวขิง ได้
เนี่ยเจ๊ได้ไง
เด็กวัยรุ่นไง
โอ้
แว้นมือแว้น
เป็นปัจจัยบ้านอ่ะ
เนี่ยมาอะไรเนี่ย ขาวๆเนี่ยไม่เว้นนะ
อืม เหลือเดียวอยู่
เดี๋ยวเดียวเหรอ
อือฮึ
โอ้
ไปด้วย
มองไปมาแล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย
ได้เหรอ
อืม
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้
เฮีย
เฮ้ยไม่กล้วยเนี่ย
ย
มือกล้วยน้อยของผม
มีอีกไหมอ่ะ
มีอีกแหละ
ลงก่อนนะ
ทำไมพี่
ทำไม
เอา
โอ้เนี่ยอะไรวะ เข้ามาแล้ว
ไปเป็นใหม่นอกเลย
เออเฮ้ย
ไม่เอา
ผมอยากให้พี่เป็นน็อกใหม่นอกเหลือเกิน
พอเหอะ
ใส่สองตัวมันจับคู่เลยนะแล้วไซส์เกือบโลอ่ะ
โอ้โห
หมึกข้างนอกอ่ะ
รอให้
มันกล้วยอีกแล้วอ่ะ
ขายเรือก็โดน
อ้าวมึงหอมเว้ย
ได้มาออก
ใส่ก็ใกล้ๆตีน เจ๊ก็ได้ดีกว่า
หัวเรือ หัวเรือว่าไง
ได้
โอ้โห
โหเดินก็ได้เว้ยเด็กนี้โอ้โหหมานเว้ย ทางของเขาเลยอะมึงทิปรันเนี่ย
ไหนวะ
ตึกไปแล้วเจ๊
เด็กน้อยอะสิเนี่ย
ไม่ค่อยดีขึ้นมา หนวดเดียวเยอะ
หนวดเดียวอีกแล้วเต้ย
มานี่ ลากมาเฮ้ยมาหนวดคู่
อย่าให้พ้นหัวเรือผมนะพี่
เลอะนะ นายพี่
รอ
เออ ตัวดิฟด้วย
อื้อหือหนึบเลยเว้ย ถ้าจะหนัก
บ่าวคันหนัก
มันยิงนะ
ลอยมาแล้วเว้ย
อยู่อะไรเนี่ย
เออ ยกมาอย่างไวเลยดิ
โหกินมิดเลย นั่นไง
หลบทันหลบทัน
กำลังชวนออกไปนอกอ้อไม่ไปแน่เลยว่ะ
ทำไมอ่ะ
ว่าพี่บอกไม่ได้ผมเองก็บอกไม่ได้
เหงาเว้ย
โดนละโอ๊ต
เฮ้ยอะไรวะ ตกรถคนเดียวอยู่วะเนี่ย
ไงหนูเดียวก่อน
หนวดเดียวสองหนวด เตอร์ได้ปะ
ได้
โอ้ตกรถได้ไงวะ
เหลืออีกนั้น
เฮ้ยตั้ง
เต้ยหยุดไปหน่อย
ใครขึ้นแล้วไม่ต้องลงแล้วนะ ลอยละไม้ไม้ละตัว
เดี๋ยวน้ำหน่อย
พอเลยใช่ไหมไปตัวสองตัว
โอ๊ตหยิบเข้าเอาไป ไม่จับ
ไม่ต้องลงให้แม่ไต่
ไม่ต้องลงแล้วครับ
ไอ้เหี้ยจุบจุบจุบ
มันดูหัวลูกหมึกหน่อยครับเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย เหี้ยคันกู คันทิพย์ลากูหายเหี้ยคันตกปลาได้วะ มันเป็นหมานี้ดีกว่าขอบคุณน้ำต้อง
ซื้อที่ตลาดไปขิงอ่ะ
ไม่มีในทะเลไม่มีในตลาดเนี่ย ต้องเนี่ยดูสิเนี่ยอะไรเนี่ย
ตกอีกทีอยู่
อ๋อตกอินทรีอยู่ โอ้ยไซส์ใหญ่ว่ะพี่เต้ย เออ
มันไปไหนนะ
เต้ย
ถึงว่าอ๋อตัดให้โอ๊ตหน่อย ตัดให้ไหม ตัดได้นี่
นี่ไงไซส์ใหญ่ กูกะแล้วเย็ดแค่หน้ากูอีกแล้ว
เซ็ตไป
เออเจอกันได้เว้ย เป็นกูคนเดียว ได้เว้ย
ต้องได้ปะ
หัวเรือทำไรอ่ะพี่
ได้เว้ยรอบลำเว้ย
ใช้ลำนั้นวิ่งมารบกวนปั่นขึ้นผมหน่อย <laughs> ผมห่วงหมายเนี่ย
หมดเดียว
ค่อยตักนะ ลงมาลงเข้ามา
อะไรกันครับเนี่ย
<laughs> หัวเริ่มหมดแล้วครับ
โยมบูดหรือเปล่า
บอไซส์สี N1 โอ้ยดูดูครับพี่ต้องครับพี่ต้องครับคุณต้อง
ไม่โดนเหมือนกัน
โดนครับโอ้โหโดนเหมือนกันนี่ว่า
ไม่ต้องลงแล้วพี่
โอ้โหเละเลยพี่ตัวนี้มาแล้วเว้ย
พี่
โอ้โหเชี่ยยกลอยเลยอ่ะ เจ๊ได้เหรอ นอนไม่ได้คนเดียวอ่ะ
จังหวะ เอาหนักตะกั่ว
เมื่อย
ไม่ถึง
ลึก
ได้เหรอ
30 เมตรอ่ะ เนี่ยมาเลยนะโอ้ไซส์ใหญ่ด้วย
ตัวหนูเดียวต่างหาก ยกคันตึงๆ นั่นไง
เอาให้เสร็จ
เอาให้เสร็จ ให้เปลี่ยนทีเดียวใช่ไหม
ให้มือขาดอีกแล้ว จับคอมันก่อน
น้ำมึงเยอะเหมือนปลาเลย
โอ้ตรงนั้นชักสีเขียวไปไหนวะ
โอ้พี่ ไม่รู้อ่ะ
จะเปิดใหม่เลยพี่เต้ย
โอ้เฮียยกลอยเลยอ่ะ
มันรีบ
ยกขนาดนั้นยกเลยพี่
ใช่เจ๊
ยกเลยหลุดแล้ว ลอยเร็ว
ไม่ต้องเก็บเลย
มีเวลาอีก20 นาที
ถุงวะ โอ้ยได้อยู่ บีบมัน อย่าโยนเลย บีบก็เข้าไป
สัตว์เอ้ย เบาๆช้าๆ
ได้อยู่พี่ ร้อยสุดท้ายแล้วแหละ 5:01 ใครจะปิดคลิป น่าจะเป็นพี่แล้วล่ะ
Till your dreams fade away, like a card, never change, play the game that we say.
ต้อง เสียใจป่ะอินซีตัวนั้นอ่ะ
I need a break.
<laughs>
Time staying strong, need to move on to be what I
หิ น
ถือดิ
เลยเลอะตายหมดเลย นี่เนาะ
ปล่อยดิถือคนเดียวดิ
หนัก
ลองถือคนเดียวดิ
เฮีย20 โล ไปไหนอ่ะ
เอานี่ละ
มันมีที่ไหน
อ้าวแล้วทำไมหางขาดอ่ะ
ไม่มี
โอ้เลื่อนอยู่เลย นี่ผมนะครับโอ้โหหมึก2 ถุง ใหญ่ ครับดูครับ
ได้5 ตัว
นี่ครับผลงานครับหมึกประมาณ10 โลกว่าๆปลาอิสระ
มา
นี่ร้อนสุดแล้ว โอ้โห
เอา
ฮะเอาดิ วันนี้ผลงานครับไตเอ็มครับนี่อินซีอิสระก็ใช้ได้ครับแต่ตึง
อินซีกิโล
10 กิโล6 โลตัว6 โล
ไอ้นั่นทำขาดกิโล
7 โลเสียดายยิบหาย
โอ้
โง่ยิบหายเลย
ไม่เป็นไร
นี่ครับหมึกไซส์ใหญ่ๆครับประมาณ13 โลไตเอ็มครับ
คลิปหน้าพบกันใหม่
ฝากติ ดตามผลงานด้วยครับคลิปต่อไปบ๊ายบาย